สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นละครเรื่องกฤษณะเสน่หาตอนที่ ยี่สิบหก ตอนพญาครุฑ
ใช่ค่ะ ไปเริ่มกันเลย
ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะณหอแห่งหนึ่ง ซึ่งมีกฤษณะและเด็กๆ วันหนึ่งกฤษณะที่แสนดีทำอาหารแสนอร่อย หุงฮอทดอกชีสแสนอร่อย แล้วก็แจกขนมปังปิ้งทุกคน แต่พลอย ได้ขนมปังปิ้งชิ้นเล็กๆ และ ทุกคนได้กินเจเล่พลอยก็ไม่ได้กิน ทุกคนดีกว่าหนู แต่มันจะยาวอยู่ได้พี่เบสคลิปน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะเอา มันจะ มันจะเกิน มันไอ้ไม่ได้ เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำ
อะไร
มันมีเธอน่ะ
อันนี้ให้ก็ได้
ดีกว่าเพื่อนเด้อ
มีอะไรแล้ว เราก็ได้กินเท่าๆกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เชื่อว่ามีก็ไม่มี
อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิ มันล้อ มันล้อเพื่อนแบบเนี้ย ทำไมถึงต้องมาล้อกันเนี่ย
เอาพอทำทำเสียงได้ยังไงไม่ได้ยินเสียงคน
แค่นี้ทำให้กินเจเล่พี่กฤษณะขี้งก
ว่าใครงกนะ
ไม่มีอะไรค่ะ พี่พลอยว่าพี่กฤษณะขี้งกค่ะ
ใช่ค่ะพี่พลอยว่าพี่กฤษณะขี้งกอย่าไปเชื่อนะคะว่าพี่พลอยไม่ได้พูด
อู้นี่ ว่าว่า ผู้เล่นน้ำซุ่มเสือมีอาทิตย์ก็คุยน้ำซุ่มเสือแล้ว
เออ เอาล่ะ
อืม
อืมกล้าทำนะ ทำกับน้องแบบนี้เลยเหรอ
ส่งมาหน่อย แย่ในที่สุดฤดูบ่ายก็มาถึง
เฮ้ยแล้วดูบ่ายอะไรตอนบ่าย
ขอเทศ
โหด
โทษ ในที่สุดตอนบ่ายก็มาถึงฉันจะได้ฟังเรื่องอาริสในดินแดนมหัศจรรย์สักที
เออ
มีพอลงพอลงมันไม่ได้ยินเสียงคน
โอเคมา ฉันชอบฟังเรื่องนี้นะ
อืม
ยีโมบายจะชอบมากเลยเหรอ ชอบมากสิ เพราะฉันจะเป็นอาริส
คนเนาะคนจะเป็นอลิส หืม
มีไทยตอกปะ